ดราม่า Selena Gomez เมาท์ฉ่ำกับ Taylor Swift ในงาน Golden Globe The Weeknd ประกาศอัลบั้มใหม่ปิดไตรภาค After Hours และ Dawn FM Justin Bieber และ Lady Gaga อาจเตรียมคัมแบ็กในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับดราม่า Selena Gomez เมาท์ฉ่ำกับ Taylor Swift ในงาน Golden Globes กลายเป็นช็อตเด็ดในงานลูกโลกทองคำปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเลยครับ เมื่อมีกล้องจับได้ระหว่างงานมอบรางวัล Selena Gomez ใช้เวลาเมาส์กับ Taylor Swift และเคลลี่สเปอร์รี่ยังเมามันครับ สามสาวเพื่อนซี้นะครับแทบจะหัวชนกันเลยครับ ในการสุมหัวคุยอะไรกันบางอย่าง ระหว่างที่พิธีกรอย่างโจคอยกำลังดำเนินงานไปเรื่อยๆครับ ซึ่งทั้งสามคนคุยกันแบบสนุกปากนะครับ พยักหน้าแบบออกรส แล้วก็แสดงสีหน้าสีตาแบบเมามันครับ ชนิดที่กระตุ้นต่อมอยากรู้ของคนทั่วโลกทันทีครับว่าทั้งสามคนคุยอะไรกันแน่ ซึ่งหลังจากจบพิธีไม่นานนะครับ ก็มีนักอ่านปากออกมาเปิดเผยทันทีครับว่าทั้งสามคนเนี่ยคุยอะไรกัน และที่ฮือฮายิ่งเข้าไปอีกก็เพราะว่าการอ่านปากดูเหมือนว่าผู้เชี่ยวชาญจะสรุปว่า Taylor Swift Selena Gomez และเคลลี่สเปอร์รี่กำลังเมาส์ซูเปอร์สตาร์รุ่นราวคราวเดียวกันอย่างทิโมธีชลาเมตและไคลี่เจนเนอร์ที่ตอนนี้กำลังเดทกันอยู่ครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในการอ่านปากบอกว่า Selena Gomez พูดทำนองที่ว่าขอไปถ่ายรูปกับทิโมธีชลาเมตมาแต่ไคลี่เจนเนอร์กลับกันท่าไม่ยอมให้ถ่ายเล่าแบบนี้เล่นเอาทั้ง Taylor Swift และเคลลี่สเปอร์รี่ภรรยาของดาราดังอย่างมาเทเลอร์ตกใจกันใหญ่ครับ ถึงขั้นเคลลี่สเปอร์รี่ต้องถามทวนอีกครั้ง และ Selena Gomez ก็ตอบด้วยการพยักหน้าว่าใช่จริงๆ โดยก่อนหน้านั้นนะครับ Selena Gomez และไคลี่เจนเนอร์เคยมีประเด็นกันมาก่อนอยู่แล้วครับ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ไคลี่เจนเนอร์เหมือนกับไปแซะ Selena Gomez เรื่องคิ้วครับ แต่ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายไปใหญ่โตนะครับสื่ออย่าง People รายงานว่า Selena Gomez ยืนยันกับคนรู้จักแล้วครับว่าไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นแน่นอนครับ และบอกว่าไม่ได้พูดถึงทิโมธีหรือว่าไคลี่เลย ไม่ได้มีการขอถ่ายรูปอะไรทั้งนั้นด้วย ทาง People ก็เลยช่วยยืนยันอีกเสียงครับว่า Selena Gomez ไม่ได้เจอ และก็ไม่ได้คุยกับคู่รักสุดฮอตด้วยซ้ำไป ซึ่ง Selena Gomez ก็ออกมาเปิดเผยครับว่าเธอพูดถึงเพื่อนของเธอสองคนที่กำลังเดทกันอยู่เท่านั้นครับไม่ได้พูดถึงเรื่องใครคนอื่นเลยนอกจากนั้น ล่าสุดทิโมธีชลาเมตก็เลยขอเคลียร์เรื่องนี้อีกด้วยคนครับระหว่างเจอนักข่าว ที เอ็ม ซี ทิโมธีชลาเมตบอกชัดเจนครับว่ายังแฮปปี้ดีกับ Selena Gomez และบอกว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบในข่าวแน่นอนครับ พร้อมยืนยันอีกครั้งว่าในงานวันนั้นทุกคนแฮปปี้และไม่มีปัญหาอะไรกันเลยครับ โดยล่าสุดนะครับ Selena Gomez ไปออกงาน American Film Institute Award เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีการทำท่าปิดปากร่วมกับเอมิลี่บลันต์และลงรูปพร้อมข้อความว่า We shall not speak เพื่อเป็นการแซวพวกนักอ่านปากแบบขำๆอีกด้วยครับ The Weeknd ประกาศอัลบั้มปิดไตรภาคของ After Hours และ Dawn FM The Weeknd บอกใบ้เตรียมปล่อยอัลบั้มใหม่ที่สำคัญจะเป็นการปิดไตรภาคอัลบั้มชุดที่ สาม ที่ สอง ชุดก่อนหน้านั้นคือ After Hours และ Dawn FM ครับ The Weeknd หรือว่า Abel Tesfaye นะครับโพสต์โซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับอัลบั้มชุดที่ หก ของเขาครับ พร้อมบอกเป็นนัยๆว่าอัลบั้มชุดนี้จะเป็นการสิ้นสุดไตรภาค After Hours Dawn FM ของตัวเองครับ โดยในโพสต์ดังกล่าวนะครับมีภาพปกอัลบั้มทั้ง สอง ชุดที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบสอง ตามลำดับครับตามด้วยรูปภาพที่มีเครื่องหมายคำถามและหมายเลข สาม ครับ The Weeknd ยังรีโพสต์ข้อความที่ว่าความเจ็บปวด ความเสียใจการเกิดใหม่ จากทาง X ที่น่าจะเป็นไอเดียแล้วก็คอนเซปต์เกี่ยวกับไตรภาคนี้ครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ที่ The Weeknd เปิดเผยครั้งแรกว่า Dawn FM ที่ปล่อยออกมาในตอนนั้น จะเป็นตอนที่ สอง ของอัลบั้มไตรภาคของตัวเองครับ ซึ่งตอนนี้แฟนๆ ก็ได้จะเดากันไปแล้วครับว่าอัลบั้มชุดที่ สาม นี้จะมีคอนเซปต์เป็นอย่างไร ซึ่งแฟนๆ เชื่อว่า The Weeknd อาจจะได้รับอิทธิพลจากมหากาพย์ The Divine Comedy ของดันเต้ครับที่เล่าเรื่องราวการเดินทางไปสู่ดินแดนนรก และแดนชำระและแดนสวรรค์ครับก่อนหน้านี้นะครับ The Weeknd เคยบอกว่า Dawn FM มีเนื้อหาที่ว่าด้วยการเดินทางสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แฟนๆจึงวิเคราะห์ว่าอัลบั้มใหม่อาจจะเป็นอัลบั้มที่พูดถึงแดนชำระ ดินแดนที่มนุษย์ผู้ตายไปแล้วต้องผ่านก่อนจะถูกส่งไปสวรรค์หรือว่านรกนั่นเองครับ โดย The Weeknd ยังเคยไปเปรยนะครับว่าอัลบั้มชุดใหม่นี้อาจจะเป็นอัลบั้มชุดสุดท้ายครับที่เขาจะใช้ชื่อว่า The Weeknd ซึ่งจะเป็นงานปิดฉากการทำงานในช่วงนี้ของตัวเองด้วยครับ แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าจะทำเพลงต่อไปแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในนาม The Weeknd หรือว่าด้วยชื่อ Abel ก็ตาม
City's cold and empty. No one's around to judge me.
นอกจากนี้ผลงานสุดฮิตจากอัลบั้ม After Hours อย่างเพลง Blinding Lights ก็สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการเป็นเพลงแรกที่มียอดสตรีมถึง สี่พัน ล้านครั้งบน Spotify ด้วยครับ Justin Bieber และ Lady Gaga อาจเตรียมคัมแบ็กในปี สองพันยี่สิบสี่
And say that shit with your chest.
ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ น่าจะเป็นปีที่มีศิลปินหลาย ๆ คนได้กลับมาออกผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ โดยที่มี Ariana Grande ที่ได้ปล่อยเพลงใหม่อย่าง Yes and ซึ่งเป็นผลงานเพลงใหม่ในรอบ สาม ปี ออกมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาครับ และยังมีอีกสองซูเปอร์สตาร์คนดังที่ห่างหายจากการทำเพลงไปแบบเต็มรูปแบบไปนานครับ ที่อาจจะกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเช่นเดียวกันครับ
Or change.
คนแรกก็คือ Justin Bieber ครับ ที่พักงานไปนานหลังจากป่วยเป็นโรค Ramsay Hunt Syndrome ถึงขั้นมีใบหน้าที่เป็นอัมพาตบางส่วน จนต้องระงับการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกไปตั้งแต่มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับ หลังจากนั้น Justin Bieber ก็แทบจะหายจากวงการเพลงไปเลยครับ มีการปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง Snooze ของศิลปินสุดฮอตอย่างซีซ่าและได้มาร่วม featuring ในเวอร์ชันอะคูสติกของเพลงนี้ในเวลาต่อมาครับ โดยล่าสุด Justin Bieber จะกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เพราะมีการโพสต์ภาพของตัวเองท่ามกลางเครื่องดนตรี พร้อมเขียนข้อความว่าตื่นเต้นกับปีใหม่และการเริ่มต้นใหม่ แถมยังโพสต์ภาพในวัยเด็กของเจเดนสมิธลูกชายของวิลสมิธจากยุค Karate Kid เอาไว้ด้วยครับ ซึ่งแฟนๆ ก็แซวว่าถ้า Justin Bieber ไม่ได้ร่วมแสดงใน Karate Kid ก็อาจจะเป็นการบอกใบ้เป็นนัยๆว่า Justin Bieber และเจเดนสมิธจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากทั้งคู่เคยร่วมงานกันในเพลง Never Say Never ก็เป็นไปได้ครับ
I will never say never. Never say
ในเวลาเดียวกันนะครับ Lady Gaga ก็มีการโพสต์ภาพที่เหมือนกับเป็นการบอกใบ้เรื่องผลงานใหม่เช่นเดียวกันครับ กับภาพใน Instagram ส่วนตัวจากสตูดิโอบันทึกเสียงครับ Lady Gaga โพสต์ภาพตัวเองในเสื้อสเวตเตอร์ oversize และรองเท้าบูทสีดำสุดอลังการที่เกือบจะถึงหัวเข่าครับ พร้อมกับหูฟังคู่หนึ่งที่ปิดหูของเธออยู่ และมีภาพของกีตาร์และเครื่อง percussion พร้อมกับใส่อีโมจิรูปหัวใจกับตัวโน้ตเอาไว้ด้วยครับแม้ภาพดังกล่าวจะไม่ได้บอกใบ้อะไรชัดเจนนักนะครับแต่แฟนๆก็เชื่อว่า Lady Gaga น่าจะกลับเข้าห้องอัดเสียงเพื่อทำเพลงอะไรบางอย่างแน่นอนครับหลังจากหลายปีที่ผ่านมานะครับตัวของ Lady Gaga ดูเหมือนจะสนุกกับการเล่นหนังครับแล้วก็รับงานเล่นหนังฟอร์มใหญ่ถึง สาม เรื่องครับตั้งแต่ A Star Is Born ในปี สองพันสิบแปด House of Gucci ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และล่าสุดกับการรับบท Harley Quinn ร่วมกับโจ๊กเกอร์ของวอควินฟินิกซ์ในหนังเรื่อง Joker Folie à Deux แต่ถึงแม้ว่าจะมีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าถามแฟนๆตัวจริงของ Lady Gaga แล้วก็พวกเขาคงอยากจะเห็น Lady Gaga กลับมารับบทเป็นตัวเองและเป็นศิลปินในวงการเพลงมากที่สุดครับ
My biggest enemy is me, Papa nine one one.
และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับไปนะครับ สวัสดีครับ